Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ปวงข้าพระพุทธเจ้า เทศบาลเมืองหนองกี่ ขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า จะปกป้องสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ยิ่งชีวิต ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ถวายความเคารพค่ะ
เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป
นะคะสำหรับวันนี้นะคะที่เข้ามาเยี่ยมตรงนี้
พ่อกลุยทาง
เรารู้แล้วว่าเราทุกคนเนี่ยรักท่าน
ไว้ให้กับเรา
นะคะเราก็อยากมาดูตรงนี้อยากพา
ตามรอยพ่อนำไป
เจ้าหน้าที่เราข้าราชการเราหรือสท
จะพ้นทุกบรรเทา
ทุกคนเราอ่ะมาดูว่าโครงการแบบเนี้ย
ตามรอยพ่อเถิดเราจะได
นะคะท่านสร้างอะไรมามามาตรงนี้บ้างเราก็จะเอาประโยชน์ตรงนี้กลับไปใช้
้ รอยทาง
นะคะถึงเราจะไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้ทำแบบท่านแต่เราทำในพื้นที่เล็กๆของเรา
ที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอ
นะคะ
นให้เรา
ในพื้นที่ที่เรามีเนี่ยแหละค่ะ
ได้
เราเอาไปใช้ได้แล้วก็ไปบอกชุมชนเรา
ถ้าทุกคน
นะคะมันน่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดในการที่มาครั้งนี้
รวมใจไว้ แล้วพลัง
นะคะก็ฝากขอบคุณนะคะ
จะยิ่ง ใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่
ศูนย์แห่งนี้ที่ที่ต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็ให้ความรู้นะหลังจากนี้ไปเราก็จะไปเรียนรู้ตามละสิ่งที่ท่านสร้างไว้
มี รอยทาง ที่พ่อสร้างสรรค์
นะคะ ก็
มุ่งสู่ฝัน
คิดว่านะคะเราทุกคนก็จะนำประโยชน์ตรงนี้ไปปรับปรุงใช้ในหน้าที่การงานนะคือความรักความสามัคคีแล้วก็นำไปใช้กับชุมชนของเราท้องถิ่นของเรา
คืนวันสด ใส บ้านของเรา จะร่มเย็น และมั่นคง เสมอไป
แล้วก็ไปใช้ในเทศบาลให้มันดีขึ้นนะคะขอบคุณมากค่ะ
ต่างคนจงรู้พอเพียง
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข